อ๋อว่าง่ายๆอยากได้เกสรเป็นเมีย
อ๋อกูอยากได้มานานแล้ว
โอ้แกนี่ก็เลวเนอะเขาก็มีผัวอยู่แล้วจะไปแย่งของเขาทำไมล่ะ
นี่ไอ้พัน
ไม่กลับมาบ้านสักทีเลย
มึงโคกใครเนี่ยฮะ
เออแล้วแต่แกไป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 
มึงตามเขา
สันดานเสีย
โอ้
ทำไงดีเนี่ย
ดังอยู่คนเดียวซะด้วยนะ
โอ๊ย พี่เศรษฐี เออฉันไหว้ด้วยจ้ะเออจะมาทวงหนี้เหรอจ๊ะหนี้สินอะไรนะฉันใช้ไปหมดแล้วนะฉันไม่มีใช้แล้วนะจ๊ะ
จ้า โอ้เดี๋ยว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 ก่อนจะเกสรไม่ไม่ใช่เรื่องนั้นนะอย่าไปคิดเรื่องนั้น
จ้ะ
โธ่ ดูสิเนี่ยนะดวงมันจะเป็นเนื้อคู่กัน ใส่ชุดสีเดียวกันซะด้วย
อืมแกนี่พันเดียวกับหมาเลยมั้งตาบอดสี
เกสร
จ้า
เกสรเป็นยังไงบ้างจ้า
เออ
สบายดีหรือเปล่า
สบายดีจ้ะ
เกสรนั่งก่อนนะวันนี้กำนันมากำนันไม่ได้มาทวงหนี้เกสรนะกำนันอยากจะมาบอกเกสรอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
จะบอกอะไรเกสรล่ะจ๊ะ
ก็คือว่าในเวลานี้เนี่ยกำนันนะได้เดินเข้าออกเมืองหลวงเป็นประจำนี่แต่วันเมื่อวานนี้นะสิ กำนันเห็นใครรู้ไหมฮะกำนันเห็นไอ้แผน ไอ้แผนมันรับราชการในเมืองหลวง
พี่แผน จริงๆเหรอจ๊ะเห็นพี่แผนจริงๆเหรอจ๊ะ
อ๋อ จริงๆสิจ๊ะ
โอ้
นี่
พี่แผนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เกสรเชื่อใช่ไหมฮะว่าพี่กำนันเนี่ยเห็นไอ้แผน แตกต่างจากการอยู่บ้านนอกมากเลยนะนี่โอ้โหมันแต่งองค์ทรงเครื่องซะใหญ่โตเชียวนี่ และกำนันเห็นใครไม่รู้นะผู้หญิงเดินควงแขนมันสองข้างเลย
โอ้
พอมันเห็นกำนันมันบอกกำนันรู้ไหมมันบอกว่ากำนันถ้ากำนันรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยกำนันห้ามไปบอกกับเกสรเด็ดขาดเลยนะว่าว่าไอ้แผนน่ะมีเมียใหม่ นี่มันไม่ให้ฉันพูดนะแต่ฉันอุตส่าห์มาบอกเกสรนะ
จ้าจ้า
เพราะฉันเป็นห่วงเกสร แต่ว่านะเกสรกำนันคิดอะไรออกกำนันว่าเกสรเป็นผู้หญิงนะกำนันเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงอย่างเกสรน่ะสวยๆนะ
อ่า
จ้า
น่าจะหาผู้ชายดีๆไอ้ผู้ชายเสเพอย่างนั้นอย่าไปจะไปเอาเลยนะหาผู้ชายที่มันแต่งตรงแต่งตัวดีนะที่มันร่ำร่ำรวยรวยหน่อยที่มันเลี้ยงเราได้หน่อยถึงมันจะดำหน่อยก็เอาแม่งไปเถอะ
ไอ้นี่นี่ดีไว้พูดเขาหาตัวเองหมดเลย
เออ กำนันจ๋าเกสรน่ะต้องขอขอบคุณในความหวังดีของกำนันมากเลยนะจ๊ะแต่ว่าที่กำนันเล่ามาน่ะ
จ้า
ยังไงเกสรน่ะ ก็ไม่เชื่อหรอกจ้ะว่าพี่แผนน่าจะเป็นคนแบบนั้น
เกสร ฉันพูดเรื่องจริงนะ เอาเอาก็ได้ในเมื่อเกสรไม่เชื่อฉัน ฉันจะบอกความจริงเกสรให้ก็รู้ก็ได้ที่ฉันกำนันเพชรมาในวันนี้ ฉัน ต้องการเกสรเป็นเมียของฉัน
กำนัน ถ้าขืนจะมาพูดจาหยาบคายแบบนี้นะออกไปจากบ้านฉันซะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
ไปเถอะ
พี่พั ช่วยฉันด้วยสิพี่
งานเข้าแล้วโอ้โห
ว่าอย่างไร เกส
แหม
ร
เนี่ยตัวตาดิดเลยเนี่ย
ไม่ต้องมาอ้อนเลยตายแล้ว
กำนันย้อน
ช่วยด้วย
กลับมา
พี่ช่วยฉันด้วยสิ
กำนันไม่มี เวลา
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไงดีวะเนี่ย
มาพูดจาเล่าลือ
ช่วยด้วย
ท่านเศรษฐีกลับเถอะ
ขอ
ยอมฉันเถอะนะนะ
กำนันอย่าพันผูก แกสอนมีลูกมีผัว ท่านเป็นอาเซียเจ้าสัว มาคิดทำตัว
อย่าพูดจาให้มากเรื่องเลยนะ
ไม่ซื่อ
ยอมฉันเถอะ
เที่ยวมาปรำสาวเรารานไม่อายชาวบ้านเขาเลยช่วยด้วย พี่ช่วยฉันด้วยสิ
เกสร จะยอมฉันหรือไม่
ฉันไม่ยอมดำๆอย่างนี้ไม่เอาหรอก
เนี่ยโอ้โหว่าฉันดำและได้ฉันไปจะมาพูดว่าฉันขาวไม่ได้นะ
ตายแล้ว
ไอเนี่ยระวังไว้นะ
จะยอมหรือไม่ยอม
ไอเนี่ยตัวถอนแล้วถอนหมดเกลี้ยงเลยนะถอนตะเตียนเลยนะ
ตายแล้ว ช่วยด้วย ตายแล้วทุเรศจริงๆเลย
ดูดู
ช่วยฉันด้วยสิพี่
ใจมุดหนีไปเลยนะ
จะยอมไหม
ฉันไม่ยอม
เอาไม่ยอม
ช่วยด้วย
จังสีมันต้องถอนมา เอามายอมฉัน
ช่วยด้วย
เกสรจ๋า เฮ้ยไอ้พันอะไรไอ้บ้าไอ้พัน เกสร
ได้ เจ้าแผนมาเป็นลูก ทำให้ ผมสุข หัวใจ ไม่ว่าจะทำอะไร ดูถูกใจ ทุกสิ่ง เหมือนบุญเก่า ชักนำได้อุปถัมภ์ ขึ้นมา ไม่ว่าจะพูดจะจา ดูถูกชะตาอย่างยิ่ง อยากเหนียวรั้ง ฟังปลูกให้มาเป็นลูกจริงๆ ทุกวันนี้นะ ผมออกพญาเดชานะมีความสุขเหลือเกิน ตั้งแต่ที่ได้เจ้าแผน มาเป็นลูกชายบุญธรรม อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นทุกอย่างว่าแต่ผมเองเนี่ย มันก็เป็นข้าราชการนะมานมนานแล้วแก่ก็แก่แล้วด้วยที่สำคัญเลยแม่เอ้ย เป็นพ่อไม้มานานเหงาเหลือเกินอยู่คนเดียวเนี่ย ทุกวันนี้ เลยได้หันมาเล่นพระเครื่องแทน อยู่กับพระนะไม่รู้เป็นอะไรมีความสุข นี่ ได้หลวงพ่อปานมาองค์หนึ่ง รุ่นขี่ม้า เนื้อมันกุ้ง แม่เอ้ย นี่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์นักเชียวไปไหนนะมีแต่คนรักคนหลง ว่านะเดี๋ยวจะเอาไปแลกกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานทุกวันนี้ก็ได้แต่สวดมนต์ขอพรต่อพระองค์นะให้หาสาวงามสาวอ้อๆมาให้สักคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องมีจริง เดี๋ยววันนี้จะกราบพระสักหน่อยเป็นกิจวัตรประจำวันต้องกราบทุกวัน สาธุ
เหนื่อยแทบตายเลย
แม่เอ้ย เมื่อกี้เนี่ยเป็นไรไม่รู้ พอกำลังกราบหลวงพ่อปานเนี่ยนะ เสียวสันหลังวูบเลย หรือว่า หลวงพ่อปานจะทำพิษโชว์อิทธิฤทธิ์ให้เราแล้วสิ
ไม่รู้กำนันจะตามมาหรือ
แม่ หรือว่าจะไม่อยากจะไปจากเราอะสิ แม่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย
เหนื่อยแทบตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ตายแล้ว
ไอ้
ลุงไม่ต้องตกใจจ้ะ
ไอ้หนู ขึ้นมาได้ยังไงอะลูกเอ้ย
ทำไมล่ะจ้ะ
เอ้า
โอ้ยอยู่วันนี้สบายดีแล้วจ้ะลุง
ตายแล้ว
กำลังเหนื่อยเลย โอ้ย
หลวงพ่อปานธุดงค์แล้วมั้งเนี่ย
ไหนลุง
เอาลุกขึ้นเลยลุกขึ้น
อุ้ยตายแล้วโอ้โหดูสิเนี่ยพระมาอยู่กันเป็นฝูงเลย
เขาเรียกฝูงที่ไหนแล้วเขาเรียกเป็นพวงหรือไม่ก็เรียกเป็นองค์ลงมา
ขอโทษจ้ะลุง ลงไปข้างล่างแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่า
เอาเถอะนาลงมาปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรเจ้าหรอก
จ้าจ้า
แล้ว เป็นไงมาไงมาเนี่ยฮะไม่หนีหนีอะไรมาล่ะ
ก็หนูน่ะถูกไล่ปล้ำมาจ้ะลุงก็เลยตั้งใจวิ่งหนีมาที่นี่เลยจ้ะ
นี่แล้วรู้ไหม ที่อื่นเนี่ยเขามีตั้งถมเถไปมีตั้งเยอะแยะมากมายไม่ไม่ไปหลบแล้วทำไมจะต้องมาบ้านฉันด้วยฮะ
ก็หนูว่าตั้งใจมาที่นี่เลยจ้ะลุง
ไม่ต้องพูดเลย แม่อารมณ์
กำนันจะตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตั้งใจมาที่นี่ หรือว่า หลวงพ่อ เป็นเพราะหลวงพ่อแน่เลย
ลุงเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ที่เราสวดมนต์ขอพรทุกวันให้หาสาวให้สักคนหนึ่งสงสัยหลวงพ่อนะจะโชว์อิทธิฤทธิ์ให้เราแล้ว สวยซะด้วย
เป็นอะไรของเขาเนี่ย
นี่ ที่จริงแล้วนะคิดว่าคงไม่ได้โดนปล้ำมาหรอกแต่เห็นว่าเราออกพญาเดชาเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินทองมากมายใช่ไหม เลยแกล้งบอกว่าโดนปล้ำมาที่แท้อยากจะมาหาเรา เดี๋ยวจะลองแกล้งถามดู
เออ มีอะไรหรือเปล่าจ้าลุง
<coughs> ไอ้หนู
จ้า
แล้วรู้หรือเปล่าลูกว่าที่นี่นะ เป็นบ้านของพ่อไม้ด้วยนะ
แหมก็รู้สิจ้าลุงถึงว่าสิได้กลิ่นไม่ไหม้เลย
รู้ว่าเป็นพ่อไม้ด้วย
จ้า
หวานละเดี๋ยวปล่อยของซะเลย
เป็นไรเหรอจ้าลุง
อ้าวไม่มีอะไรจ้ะ
จ้า
ไอ้หนู
จ้า
ถ้าอย่างนั้นน่ะไอ้หนูระวังตัวให้ดีเลยนะลูกนะ
ระวังตัวทำไมต้องระวังด้วยล่ะจ้าลุง
เอ้า ก็เพราะว่าลุงเนี่ย กำลังจะปล่อยของแล้วล่ะ
โอ้โห รุ่นนี้ยังมีให้ปล่อยอีกเหรอจ๊ะ
สวยจะล้นไปคน เอามาจากไหน
ตายแล้ว ก็แม่ให้มาแล้วสิจ๊ะ
แม่ ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้น
แหม
ธานิน
ปากหวานซะด้วย
สวยทั้งตัวทูนหัวสวยไปทั้งสิ้น
ตายแล้ว
ดุจดังหง ลงดิน มาอวดโฉมชิ้นให้คนคลั่งไคล้ หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณ
ทำไมล่ะ
ชื่อคุณแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร
ตายแล้ว ช่วยไม่ได้ลุงอยากเกิดก่อนหนูเองนี่
เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ซ้ำไว จะเป็นของใครชายใดโชคดี อยากเป็นไรสอนใส
สงสัยจะไม่ไหวซะแล้ว
ร่างกายก่อกุมแน่ไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินน่าเดินเคียงคู่ดูดี
โอ๊ย
สวยจนล้นปนปี
ตายแล้ว
ได้กอดสักที ไม่ลืมพระคุณ
ตายแล้วเดี๋ยว
โอ้
ลุง ลุงจ๋า
โอ้
ไหวไหมจ๊ะเนี่ยดูสิไม่ทันนกกระจอกกินน้ำแย่ซะแล้วแล้วจะมีปัญญาไปทำอะไรใครเขาได้เนี่ยลุง
ไม่ไหว โอ้ย ไม่ไหวแล้วไอ้หนูเอ้ย
จ๋าลุงไหวไหมจ๊ะ
จะเอาไงว่ามาเลยลุงไม่ไหวแล้ว
เออ ลุงลุงจ๋า
ว่าไงลูก
ตายแล้ว เดี๋ยว ผู้ชายคนนี้น่ะ
แม่
หน้าตาเหมือนใคร เหมือนเกสรเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้ เออเออใช่ใช่ ผู้ชายคนนี้น่ะ หน้าตาเหมือนผู้ชาย ที่อยู่ในรูปที่แม่สายเคยให้กับเกสรเอาไว้ ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเออลุงจ๋า
ว่าไงจ้าหนู
ลุงลุงมายืนตรงนี้แป๊บหนึ่งสิจ๊ะ
แม่หลงตัวเองว่าหนุ่มไป
เออ ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลุง
ว่าไง
รูปอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยว ไปเก็บไว้ที่ไหนนะ เออ ตายแล้ว
ไอ้หนูหาอะไรล่ะลูก
อ๋อไม่มีอะไรจ้ะหาของจะลุงแม่ให้มาจ้ะ
ฮะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ เก็บไว้ที่ไหนนะ
หาของที่แม่ให้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
แล้ว ไปทำหายไหนเราแม่ให้มาแล้วไม่เก็บให้ดีแล้ว
อย่าเพิ่งนะจ๊ะ แป๊บนึงจ้ะลุงไหนนะ อ๋อเจอแล้วเออ ลุงจ๋า ไม่รู้จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ลุง ใช่หรือเปล่าคล้ายๆอยู่นะ น่าจะใช่สิ
อะไรกัน ไอ้หนูคนนี้ พอมองหน้าเรา แล้วก็ไปมองตูด มองหน้า แล้วก็ไปมองตูด เอ๊ะ
เหมือน
หรือว่าหน้าเราจะเหมือนตูด
อ๋อใช่จ้ะลุงเหมือนเลยจ้ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออเออไม่ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะลุงลุงเข้าใจผิดแล้วจ้ะคือลุงน่ะ รู้จักผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าเออแล้ว ใช่ใช่ลุงหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยจ้ะลุง
ไหนนะลูกให้ลุงดูสิ สายใจ
ใช่แน่ๆเลย รู้จักหรือเปล่าจ๊ะ
เมื่อหยิบรูปขึ้นมาดู ก็นึกรู้เรื่องหมด
ใช่ลุงหรือเปล่าจ๊ะ
เกิดอะไร ใจสลด น้ำตาหยดหลั่งไหล ผมจำได้ ทวนที ยี่สิบปี ได้นับ
ต้องใช่แน่ๆเลย
เธอจากไป หายลับ พี่ไม่ได้ขับ ได้ไล เอามือจับ รับมาจูบ จำได้ ว่าลูกสายใจ
ลุง ลุงจ๋า ลุง ลุง ลุงร้องไห้ทำไมล่ะจ๊ะ ลุงรู้จักคนที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่า
ไอ้หนู
จ๊ะ
ไอ้หนูบอกลุงได้ไหมลูกว่า ไอ้หนูไปเอารูปนี้มาจากไหนใครเป็นคนให้หนูมา
รูปนี้เหรอจ๊ะแม่สายน่ะเป็นคนให้กับหนูมาเองจ้ะลุง
แม่สายให้มา
ใช่จ้ะ
แล้ว ไอ้หนูเป็นลูกของแม่สายจริงๆเหรอ
จ้ะลุงหนูเป็นลูกแม่สายจ้ะ
โอ้ย หางอกมาบานเลยแล้ว แล้ว แล้วแม่แต่ก่อนนะ เป็นลูกแท้ๆของแม่สายเลยเขา
อ๋อไม่ใช่หรอกจ้ะลุงหนูน่ะไม่ใช่ลูกแม่สายหรอกจ้ะหนูเป็นลูกสะใภ้ของแม่สายจ้ะลุง
อ๋อ เป็นลูกสะใภ้
จ้ะ
โอ้ย ค่อยโล่งอกไปหน่อย หางหดไปหน่อยนึง เออเดี๋ยวก่อนนะแล้ว ลูกแท้ๆของแม่สายไอ้หนูบอกว่าเป็นลูกของลูกสะใภ้ใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วลูกแท้ๆของแม่สายล่ะก็เป็นใครชื่ออะไร
ก็พี่แผนยังไงล่ะจ้ะลุงพี่แผนที่อยู่บ้านหลังนี้เหรอจ้ะ
ไอ้แผน ไอ้แผนเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิจ้ะ
เป็นลูกแท้ๆของพ่อพญาเดชา
ก็ใช่นะสิจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อเกสรจ้ะ
เกสรแล้วเกสร ไอ้แผนนั้นมันเคยเห็นรูปนี้บ้างหรือเปล่าแล้วรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นลูกของพ่อจริงๆ
พี่แผนน่ะยังไม่เคยเห็นรูปนี้เลยจ้ะลุงเพราะว่าเกสรน่ะรับปากกับแม่สายเอาไว้ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้กับพี่แผนรู้จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเกสรสัญญากับพ่อได้ไหมลูก ว่า ห้ามบอกไอ้แผนมันเด็ดขาดเลยว่า มันเป็นลูกของพ่อจริงๆแล้วก็ห้ามนำรูปนี้ ให้มันดูนะ
ได้จ้ะพ่อเกสรสัญญาจ้ะว่าจะไม่บอกให้พี่แผนรู้แต่ที่เกสรมาเนี่ยคิดถึงพี่แผนใจจะขาดอยู่แล้วจ้ะพี่แผน
พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
อ้าว
เอ้า
พี่ผอง
ไอ้ผง
แค่สอนมาไงเนี่ย
ก็เกสรมาหาพี่กับพี่แผนนั่นแหละ
เอ้ย
พี่แผนอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
เรื่องมึงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเลยพ่อ
ไอ้ผงมาไหมลูก
ตอนข้าที่ที่ข้าไปเที่ยวงานน่ะข้าไปเจอผู้หญิงถูกแทงแล้วแทงมีดคาพอไอ้แผนเนี่ยดึงมีดออกปุ๊บตำรวจล้อมไอ้แผนจับตัวไปเนียนๆนะพ่อ
พี่แผน
ว่าไงนะตำรวจจับตัวไป
ตายแล้ว ทำยังไงดีล่ะพ่อ
เกสร ถ้าอย่างนั้น เกสรอยู่ที่บ้านพ่อก่อนนะลูกนะ
จ้ะ
จำให้ดีว่าถ้าหากว่ามีใครเรียกออกไปแล้วเจ้าอย่าเปิดประตูเด็ดขาด
ได้จ้ะพ่อ
พ่อจะรีบไปช่วยแผนก่อน
จ้ะ พ่อจะมีแผนให้ได้นะ
ไอ้ผง
ฮะ
แล้วไอ้แผนเป็นคนทำผิดหรือเปล่าลูก
ไม่ผิดแล้วพ่อข้าไปกับมัน
ถ้าอย่างนั้นเองเป็นพยานกับพ่อ
ได้
ไป เกสรดูแลบ้านให้ดีนะลูกนะ
จ้ะพ่อ เกสรจะเฝ้าบ้านเองจ้ะพี่ผงช่วยพี่แผนให้ได้นะพี่
ไอ้ผงไป
พี่แผน
ไม่ต้องเสียใจยังไงเราก็ต้องตาย
แผน
พ่อ
แผนลูกพ่อ
แผน
พ่อ
เป็นไงบ้างเพื่อน
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ข้าพยาเดชา
แผนลาวี
นี่เป็นคำสั่ง
โอ้พ่อจ้าพ่อจ้า
ไอ้ใจเล่าพี่
มาถึงเวลา เลวร้าย แสนราวี มันคิด เอาผิดมาไป
ปากไว้มึง
คนทั้งหลาย ก็รู้
ใจเย็นก่อนลูก
ลูกเหมือนชาวนาเมื่อหน้าหนาว ต้องตายเสียด้วยเจ้าพิษงู
ท่านออกพญา
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูมาช่วยมึง
นี่ท่านคิดจะขัดคำสั่งอย่างนั้นเหรอ
ต้องตกใจ
มองดูเจ้าแผนแสนสงสารเพิ่งรู้ว่าเป็นลูกชายฉัน แล้วก็ความตายเข้ามาสู่ เขาหาว่าแทง อังกาบ
มึงคิดว่ามึงจะรอดนะมึง
พ่อนึกภาพว่าเจ้าไม่ผิด
มันไม่ผิดพ่อ
เพราะมีพวกหมู่อมิตร
ใช่
มัน มาคิดจอมจู
ถูกเลย
จงหันมาฟังทั้งนี้ ท่านแสงราวี สหาย
ว่ายังไง
เราขอประวิงเวลาไว้ โดยที่ไม่ได้ลบหลู่
ถ้าหากท่านคิด แบบนี้แสนลาวี จะไม่ว่า
ต้องจัดการนะพ่อมันเป็นคนทำ
ถ้าหากเกิดเรื่อง ขึ้นมา ใครจะอาสารับรู้
ถ้าหากว่าท่านมีความผิด จะขออุทิศรับแทน จะไม่โกรธแค้นสหาย เราจะไป กอบกู้จะพาเจ้าแผนไปสู้คดี เพราะเห็น ว่ามีประตู
ประวิงยังพ่อประวิงยัง
ท่านออกพญา ถ้าเกิดอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้เนี่ยข้าพเจ้าไม่รับรู้ด้วยนะ
ข้าพเจ้าจะขอเป็นผู้รับผิดเพียงผู้เดียว
งั้นเชิญ
ไปเถอะลูก
พูดถึงเจ้าแผน แล้วยังหายกุ้มใจไม่หาย ไม่น่าเป็นคนอย่างนั้นไปได้ เห็นหน้าตาซื่อๆ แสนลาวี เป็นยังไงบ้าง งานที่จะให้ไปทำตัดหัวไอ้แผนสำเร็จหรือไม่
ไม่สำเร็จพุทธเจ้าพระองค์ ตอนนี้อพยาเดชา ได้ไปวิงเวลา ยื่นการประหารชีวิตของเจ้าแผนพุทธเจ้าค่ะ โดยบอกว่าเจ้าแผนเป็นลูกบุญธรรมและมีพยานและหลักฐานอ้างว่าเจ้าแผนไม่ใช่คนผิดพุทธเจ้าค่ะ
บังอาจ ไอ้โอพยาเดชา มันกล้าขัดคำสั่งกูไปนำมาเข้าเฝ้า
อพยาเดชา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โอพยาเดชา กล้าดียังไงมาขัดคำสั่ง การประหารชีวิตของไอ้แผนเหตุผลไม่เพียงพอกูจะตัดหัวมึงซะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ก่อนอื่นกระหม่อมฉันออกพญาเดชาต้องขอประทานอภัยพระองค์ด้วย กระหม่อมฉันอยากจะขอให้พระองค์นะได้ลองสืบสวนทวนพยานอีกสักครั้งหนึ่ง ลูกชายหม่อมฉัน ได้บอกไว้ว่าไม่ได้เป็นคนทำความผิด ซึ่งหม่อมฉันก็มีพยานหลักฐานมาด้วย พระองค์เห็นแก่หม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะถือว่าหม่อมฉันนะ เคยรับราชการมาหลายปี
อ๋อ นี่ไอ้แผน เป็นลูกบุญธรรมของมึง แสดงว่ามึงเชื่อ ว่าไอ้แผน ไม่ใช่คนผิด มีพยานหลักฐานใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
เอ้าได้ กูจะให้โอกาสมึงไปนำพยานหลักฐานมา
ขอบพระทัยพระองค์มากเลยพระเจ้าค่ะ
พยาน พยาน
ไอ้ผง
จะมีหรือเปล่าพระเจ้าพระองค์
ตัดสินกินเงิน
ไอ้ผง
เฮ้ย
ตัดสินไม่สืบสวนทวนพยาน
เสียงอะไรวะ
ไม่
ไอ้ผง
ตัดสินกินเงิน
ไอ้ผงเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมึง
ตัดสินไม่สืบสวนทวนพยาน
ไอ้ผง
ตัดสินกินเงิน
ไอ้ผง
ทำไม
คอขาดนะมึงโดนตัดคอหรอกมึง
คอขาดก็ดีดิคนจะได้ตีหัวไม่ถูก
เอา เจ้าเรียกแล้วมึงมั่นใจไหมเนี่ย
ฮะ รับรองพ่อลองนะข้ามาสักคนนะไม่ตายก็ติดคุก
ไอ้ผง มึงให้กูสบายใจบ้างสิวะ
พูดเล่น
เฮ้ย พอฝากด้วยนะ เฮ้ย ทำอะไรมึงวะ
เขาเรียกว่าตวาดป่าหิมพานต์กันประมา เฮ้ยมึง ถวายบังคม
เฮ้ย